สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับพีพีไอ้น้องวันนี้กลับมาปะกันทำแล้วนะครับหนึ่งแรงนะครับเนาะท่ามกลาง สถานการณ์ที่บ่ค่อยดีสักตัวใดนะครับวันนี้ก็น้องก็เลยอยู่บ้านง่อมๆนะครับเพื่อพีพีไอจะง่อมจะมาเอวหาพ่อกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่วงสถานการณ์นี้มันก็ <laughs> มัน เป็นช่วงที่ว่าโรคระบาดเนาะตึงซึ่งเราฮู้กันดีนะครับ วันนี้เรามาแอวพอหากันนะครับวันนี้น้องจะแกงงุ่นนะครับ แกงงุ่นใส่ ปลาดุกแห้งนะครับนี่นี่ อันนี้ปลาดุกแห้ง ได้ปลาดุกแห้งใส่เขาจะใส่ปลาแห้งใช่ไหมมันปลาแห้งเขาใส่ใส่ได้ทุกชนิดนะครับเนาะ อ้าวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ หลักๆก็จะมี มีเกลือนะครับ กะปิ หอมขาวหอมแดงถั่วเน่าแอนไฟนะครับ จะไคร้แล้วก็ รากผักชีแล้วก็ อ่าพริกแห้งเขานะครับเดี๋ยวส่วนนี้เขาจะไปโขลกเนาะหอมขาวหอมแดงเนี่ยชุดนี้นะครับตำเพก็จะเป็นเครื่องเคียงเปื่อนผักป้อมใบหอมนะครับแล้วก็ อ่า ต้องปุ้นก็จะเป็นเออ ผักชีใบเลื่อยครับใบบักกูดเขานะครับ นี่ก็จะเป็นรสดีไว้ประคองสักหน่อยหนึ่งอูมามินะครับแล้วก็ นี่ที่ขาดไม่ได้นะครับ แกนหอมป้อมเขานะครับ มันจะหอมมากเลยนะครับพี่ไอ้ครับผม แล้วก็วันนี้เขาจะแกงใส่งูนนะครับน้องงูนเขาเอาแจ่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวเดี๋ยวเขาตามน้ำพริกกันนะครับพี่พี่ไอ้ครับผม ครับตอนนี้เขาตำน้ำพริกกันน้องพี่ไอ้ครับผม ด้วยการใส่เกลือป่นไปสักเล็กน้อยนะครับ <laughs> ฝั่งใส่นักเลยครับ พอดีเดี๋ยวเขาจะมีความเค็มของกะปิเขาตัวนะครับกะปิแกงครับ นี่ รากผักชีนะครับแล้วก็ จะไข่ ใส่ไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะ ถั่วเน่าพริก หอมแดง หอมขาว กะปิอ่ะใส่ไปเลยนะครับ ชุดต่ำเขาก็มีแค่นี้เออไปมีแค่นี้อย่าง พระเอกเขาอยู่ในเหียนะครับพระเอก อยู่เพนะครับแกนหอมป้อมห้ามลืมนะครับปีไอครับผม อ่าวันนี้เขาโค้งละเอียดเลยครับวันนี้มาดูถั่วแวะมาเอวของน้องบาวนะครับเนาะครับ เดี๋ยวเขาโค้งละเอียดเลยนะครับ ครับต่อไปเขาตั้งน้ำให้เดือดแล้วเขาใส่พริกแกงที่เขาโขลกละเอียดลงไปเลยนะครับอืม สูตรแกงนี่เขาจะบอกคั่วนะครับเด้อเพราะว่า ป่าเขามันสุกแล้วนะครับคือเป็นย่างมันนะครับพี่ไอ้เนาะ ครับ จะหั่นน้ำเดือดได้ตีแล้วเขาก็จะใส่ นี่ไปเลยนะครับปลาแห้งเขานะครับโอ้พริกแพงได้หลายอย่างครับบอกว่าจะเป็นปลา แห้งปลานิ้นแห้งอย่างก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับวันนี้วิธีใจสองตัวนะครับพี่ไอ้นี่ คือเป็นจะซุกง่ายซุปนี่เขาไม่ต้องไปต้มไปแกงอย่างเมื่อนะครับแป๊บเดียวก็ซุกนะครับ เดี๋ยวสักกำอ่า ประมาณสักห้านาทีเขาก็ใส่งุ่นงุ่นเส้นเขานะครับแต่เขาแช่ไว้นะครับ เด็ดสุดนี่หน้ามันเผ็ดแสบร้อนนะครับพี่ไอ้ <laughs> มันจะหอมใบมะกรูดแบบเวลาหีบเนี่ย รสชาติวิธีต้องเจ็บๆนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหจางหั่นจางนี่นะครับนี่นี่ <laughs> อ่าเดี๋ยวรอติดตามสักพักหนึ่งนะครับ ครับน้ำเดือดได้ตีแล้วครับเขาก็จะใส่ พระเอกของไปเลยนะครับ งุ่นเส้นนะครับท่านใดที่ใส่เยอะชอบเยอะก็ได้นะครับแต่วิธีจะใส่พอประมาณเนาะเพราะว่า เรื่องของเรื่องคือวุ้นเนี่ยถ้าเปิ่นได้ประมาณว่า ถ้าเปิ่นได้ไก่นะมันเอ้า <laughs> มันจะเต็มหม้อเนาะเขาก็ใส่ไปพอประมาณนะครับโอ้แฟตรู้กันนี่เลยนี่ อ๋อโอเคได้แล้วครับ อ้าวเขาก็ตั้งไว้เห็นสักพักหนึ่งพี่ไอ้ครับผมนี่ เดี๋ยวมันจะฟูมากเลยนี่ รสชาติแห่ง ความหอมเริ่มมาแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ปรุงรสนะครับโดยการผมจะใส่อูมามิไปนะครับมันจะจางไข่เค็มเด้อพี่ไอ้ครับผม แต่รสชาติน่ากินมากเลย โอ้โห มันเหมือนจะมีความร้อนแฟตอาจจะปกตินิดนึงนะครับ ครับขั้นตอนนี้เขาก็ปรุงรสตามใจชอบนะตะกี้น้องบ่าวก็ชิมมาแล้วนะครับมันจางรสดีเขาใส่ไปนะครับ แต่รสชาติมันเยี่ยมมากเลย มันจะหอมมาเลยแม่แต่ตอนนี้เขาคนเบาๆเลยนะครับเด้อเดี๋ยวอย่างก็ เป็นห้องว่า จิ้มปลาเขาจะแล้วนะครับโอ้โหมันหอมมากเลย ผงชูรสใส่เหี้ยนะครับ น้องขอจิ้มหอมกำลูก ป้าโถหน้ามันไล่มากเลยนะครับ ครับถ้าปรุงรสได้ตีละกาเขาก็ใส่ผักป้อมใบหอมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดหอมป้อมเปอร์ลงไปเลยนะครับพี่ไอ้ สมมานะครับวันนี้ตะกุกตะกักนี่คือ <laughs> เองก็ แบตบ่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ถือว่ามาเอวของน้องบาวนะครับเด้อครับเอาปิดแก๊สเลยนะครับโอ้สูตรนี้เผ็ดแซ่บร้อนแน่นอนนะครับ นี่ ครับจะได้น้องขอฝากสำหรับเมนูนี้นะครับ เมนูเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ วันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับจะกดติดตามนะครับ จะ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวตัวนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ โอ้พี่ไอ้ <laughs> สุมาตัวนะครับ